นิทานเซน นิทานเสริมปัญญา เรื่องกาน้ำชากับเสียงเงียบ ณ วัดเล็กบนยอดเขาทางตอนเหนือของญี่ปุ่น วัดแห่งนี้ไม่ปรากฏชื่อบนแผนที่ และไม่มีนักท่องเที่ยวคนใดรู้จัก มันเงียบ เงียบจนนกที่บินผ่านยังลดเสียงกระพือปีก เงียบจนอากาศเหมือนจะหยุดหายใจ ที่นั่นมีพระชรารูปหนึ่งนามว่าหลวงตาโอเซน ผู้คนเล่าลือว่าท่านสามารถตอบทุกคำถามในโลก แต่เมื่อได้พบจริงกลับพบว่าท่านมักจะเงียบและยิ้มเท่านั้น ในวันหนึ่งของฤดูใบไม้ร่วง พระหนุ่มชื่อเรียวเซจากวัดในเมือง เดินเท้ามาหลายวันเพื่อมาขอคำสอน เขาเคยศึกษาพระไตรปิฎกจนจำได้ขึ้นใจ เคยฝึกสมาธิเคยถือศีลเคร่ง แต่สิ่งที่เขายังไม่เข้าใจ คือความเงียบที่แท้จริง เขารู้สึกว่าแม้จะปิดเสียงภายนอก แต่ภายในจิตใจเขายังคงเต็มไปด้วยเสียง เสียงความกลัวว่าจะผิดพลาด เสียงความคาดหวังจากอาจารย์ เสียงตัดสินตนเองว่ายังไม่พอ เขารู้ว่าเสียงเหล่านี้ไม่ใช่ของแท้ แต่ไม่รู้จะหยุดมันได้อย่างไร เขามาถึงวัดหลวงตาโอเซนในตอนบ่าย ใบเมเปิ้ลแดงร่วงโรยทั่วลาน หลวงตานั่งอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ท่ามกลางความเงียบที่แทบจะจับต้องได้ เรียวเซค้อมศีรษะลงแล้วกล่าวว่า ข้าเจ้าขอเรียนรู้ความเงียบจากท่าน ขอท่านเมตตาโปรดชี้แนะ หลวงตาไม่ตอบเขายิ้มแล้วชี้ไปยังกาน้ำชา เรียวเซลุกขึ้นไปรินน้ำชา และนำไปถวายด้วยความเคารพ หลวงตารับกาน้ำมา แล้วเริ่มรินใส่ถ้วยของเรียวเซอย่างเงียบงัน เขาริน และริน จนน้ำชาเอ่อจนล้นออกจากถ้วย เรียวเซตกใจรีบเอ่ยว่า ท่านอาจารย์ ถ้วยมันล้นแล้ว หลวงตาหยุด มองตาเรียวเซแล้วกล่าวเบาๆ ใจของเธอก็เช่นเดียวกัน เต็มเสียจนไม่อาจรับอะไรใหม่ได้อีก เรียวเซนิ่งงัน เขารู้สึกเหมือนถ้อยคำนั้นพาเขากลับมามองตนเองใหม่อีกครั้ง น้ำชาหยดลงบนพื้นอย่างเงียบงันแต่กลับดังก้องในใจเขา หลวงตาวางกาน้ำลง แล้วลุกขึ้นเดินไปที่ริมลาน ลมพัดใบไม้แดงปลิวผ่านเสื้อจีวรเก่าๆของท่าน ท่านหันมากล่าวต่อว่า คนเราพยายามมากเกินไปที่จะทำให้เงียบ แต่ยิ่งพยายาม ใจก็ยิ่งเต็ม ความเงียบไม่ใช่สิ่งที่เราทำ แต่คือสิ่งที่ยังอยู่ เมื่อเราหยุดทำ เขาเงียบไปครู่หนึ่งแล้วกล่าวปิดท้ายว่า เงียบไม่ใช่ไม่มีเสียง แต่คือการไม่ต่อต้านเสียงใด แล้วมันก็จะผ่านไปเอง เรียวเซยืนนิ่ง รู้สึกว่าคำพูดเพียงไม่กี่คำของหลวงตากลับพาเขาเข้าใกล้ใจตัวเองยิ่งกว่าหนังสือทั้งห้อง เขาพนมมือคารวะเงียบๆ และเป็นครั้งแรก ที่เขาไม่รีบหาคำตอบ เขาแค่นิ่งรับความเงียบ ข้อคิดเบาๆที่แฝงอยู่ในความเงียบ หลายครั้งเราไขว่คว้าหาความสงบ แต่กลับเติมสิ่งต่างๆลงในใจไม่หยุด เสียงภายในจึงไม่เคยเงียบเพราะเราไม่เคยหยุดรินสิ่งใดออก ความเงียบ ไม่ใช่สิ่งที่หาได้จากภายนอก แต่เป็นสิ่งที่เผยตัว เมื่อภายในเราหยุดวุ่นวาย